มีไหมเอ่ย นี่ไง นี่ไง ถอยมาให้ FC ดูดีๆ นี่ไง นี่ครับ ไม่ต้องขุดให้เสีย นะครับให้เมื่อย ขอให้มีไส้เดือน นี่ไงนี่ไงขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย นี่นี่นี่นู่นฝั่งนู้นอีกโอ้โห เต็มเลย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  นี่ครับผมดูสิครับ นี่ครับ แต่มันตัวไม่ใหญ่ FC นี่นี่นี่สองมันถ่ายนี่ถ่ายตรงนี้นี่ตรงมือนี่ FC ดูเนี่ยเนี่ยขึ้นเต็มเลยเนี่ย เห็นไหม ครับ จับเอานี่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 ถ่าย FC ดูชัดดูสิครับโอ้โหเทลงไปครั้งเดียวขึ้นมาเต็มเลย นี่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  เอามาอีก อีกอีกอีก เนี่ย เห็นแวบๆมาเนี่ยนี่ไง นี่นี่ขึ้นมาอีกอะ นี่อีกโอ้โห เยอะมาก FC เทลงไปครั้งเดียว ขึ้นเต็มเลยนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ไหนตัวใหญ่ นี่นี่ตัวหนึ่ง นู่นนู่นด้านล่าง โอ้เต็มเลย เทลงไปครั้งเดียวไหนที่แวบๆนี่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 ให้ FC เห็นนี่ นี่ โอ้โห สุดยอด นี่ โอ้ ดูอีก เต็ม จับไม่ทันเลยนี่นี่ด้านบนก็มี นี่ ครับเมื่อกี้ไปในป่านะครับในป่าไม่ค่อยมี ก็เลยมาเทอยู่ใกล้ๆบ้าน แป๊บเดียว ดูสิครับ น่าจะประมาณ30หลัง นี่อีกตัว ไหนนู่นอีก นี่ สุดยอดแต่ตัวมันไม่ใหญ่ FC นะครับแบบนี้มันจะเปลืองนี่นี่นี่ นี่โอ้ เป็น20ตัวแล้วมั้งเนี่ยจับตรงนี้ นี่อีกนี่อีก ตัวละหลังแต่แบบนี้ตัวละหลังนะครับ ไม่ใหญ่ หมดยัง นี่นี่ด้านหลังด้านหลัง ไหน หมดแล้วมั้ง นี่ครับถ่าย FC ดูดี แป๊บเดียวครับผม แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับประมาณ30หลังไหนนี่โอ้ขึ้นอีก นี่ครับขึ้นอีก สุดยอด ซีดูครับผม มาใกล้ๆ FC ดูหน่อย ครับ ประมาณ30หลังนะครับ ก็ไปป่าเนาะไปป่าก็ไม่ค่อยมี กลับมาเทอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ได้20กว่าตัวแป๊บเดียว โอเคครับเดี๋ยวไป หาหมายดักนะครับคลิปต่อไปเนาะหาหมายใส่เบ็ด ไม่รู้ว่าจะมีหมายใส่หรือเปล่าเดี๋ยวจะไปลอง หาดูใกล้ๆบ้านว่าจะมีหมายใส่หรือเปล่าเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็วิธีหาเหยื่อนะครับน้องๆมือใหม่เนาะถ้าลองขี้เกียจขุดเนาะ ขี้เกียจขุดนะครับก็เอา จะเป็นซันไลก็ได้เนาะซันไลล้างจานกับแฟบนะครับผสมน้ำ เทลงมันก็ขึ้นมานะครับไส้เดือนหาง่ายๆถ้าขี้เกียจขุดนะครับลองทำดูนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ